เจ เค โน สวัสดีค่ะ ที่ดินเปล่านะคะ ท่านใดมองหาที่ดินเปล่าวิวสวยๆนะคะ แปลงนี้ค่ะ ที่ดินวิวภูเขาบรรยากาศดีๆ มีช่องรับลม ลมเย็นตลอดทั้งวัน อยู่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ดินเปล่าเนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวา กว้าง ยี่สิบเจ็ด เมตร ความลึก ยี่สิบสาม เมตรนะคะ อากาศดีค่ะ ลมดีนะคะ น้ำไฟครบถึงหน้าแปลง พร้อมล้อมรั้วคาวบอยสองด้านด้วยค่ะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ราคาถูกมาก สนใจซื้อเก็บไว้เก็งกำไรหรือว่าไว้ปลูกบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ สามารถติดต่อนัดชมและคุยรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงจากผู้ขายได้เลย ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป สำหรับในวันนี้ เจ เค โน ต้องลาไปก่อน ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดที่ดินแปลงสวยท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ